ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อธราเทพ พรหมสุวรรณนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่า อี คิว ครับ มาจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมจังหวัดเชียงรายครับ
ชื่อศุภวิชญ์ แสงอินทร์ครับ ชื่อเล่นชื่อหมูหยองนะครับ มาจากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรีครับ
ดีใจมากๆครับแบบสอบติดคณะในฝันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับ จริงๆตื่นเต้นตั้งแต่รู้คะแนนแล้วครับ แล้วก็มาตื่นเต้นอีกทีก็ตอนสอบติดครับ
เคยมาค่ายเส้นทางสู่หมอศิริราชที่นี่ครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เห็นบรรยากาศต่างๆ ก็รู้สึกว่าที่นี่ถูกจริตกับผมมากครับ
ก็ศิริราชเป็นโรงพยาบาลที่เก่าแก่อยู่แล้วด้วยครับ แล้วก็ในเรื่องของคนไข้ครับ ส่วนใหญ่คนไข้เข้ามาหลากหลายครับ พอคนไข้เข้ามาหลากหลาย แล้วก็มีจำนวนคนไข้ที่ค่อนข้างเยอะเนี่ย มันจะทำให้เราได้ประสบการณ์จากคนไข้มากขึ้นครับ
ส่วนใหญ่ผมจะเน้นเป็น self study ครับ แล้วก็เน้นทำโจทย์ข้อสอบเก่าเรื่อยๆครับผม
เริ่มจากการวางแผนก่อนเลยครับ ก็วางแผนว่าเราจะเรียนจบ เอ่อ เรียนจบตั้งแต่ช่วงประมาณม หก เทอมหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ในช่วงม หก เทอมสอง ก็จะเป็นการทำข้อสอบเก่าทำโจทย์ไปเรื่อยๆจน เอ่อ รู้สึกว่าตัวเองคล่องอะไรประมาณนี้ครับ
ให้หมั่นทบทวน เพราะว่าบางทีเราอาจจะเรียนไปแล้วก็จะลืมลืมได้ง่ายอะไรแบบนี้ครับ ก็หมั่นทบทวนอยู่เรื่อยๆครับ
อ่าก็ขอแนะนำเป็นเรื่องการจัดการความเครียดแล้วกันครับ ก็พยายามหาเวลาพักให้ตัวเองด้วยครับ ก็นอกจากเราเรียนแล้วร่างกายเราก็ต้องพร้อมต่อการสอบด้วยนะครับ อย่างนั้นดังนั้นก็ควรที่จะทำให้ร่างกายเราดีก็พักผ่อนด้วยครับ
ผมรู้สึกว่าการเป็นหมอมันคือแบบเป็นการให้อย่างหนึ่งนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าอยากอยากตอบแทนอะไรกับสังคมประเทศชาติอะไรแบบนี้ครับ
ก็เอ่อด้วยเมื่อก่อนแม่แม่ทำงานเป็นพยาบาลครับ พอเห็นแม่ทำงานแล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบว่าเอ่อพอเราได้ รักษาคนไข้แล้วคนไข้หายอะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าเรา อิ่มเอมใจอะครับ
คิดว่าน่าจะเป็นการใช้ชีวิตนะครับ เพราะว่าแบบว่าการใช้ชีวิตในกรุงเทพกับต่างจังหวัดก็ไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้ครับ ก็ต้องเป็นเรื่องที่ปรับตัวเป็นเรื่องใหญ่อยู่ครับ
ก็คงจะเป็นเรื่องเพื่อนๆครับ เพราะว่าอ่าก็ต้องหาเพื่อนใหม่ด้วยในกรุงเทพครับ แล้วก็ต้องทำความคุ้นชินกับสถานที่ด้วยครับผม
อยากให้น้องๆพยายามแล้วก็ฝึกฝนหมั่นทบทวนเรื่อยๆนะครับ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมของน้องครับ
ให้น้องคิดให้ดีว่า น้องอยากเข้าแพทย์เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าก็ได้ยินอยู่แล้วว่ามันลำบากในการทำงานแล้วก็ลำบากในการเรียนเนาะ เราก็ต้องเตรียมใจไว้ด้วยครับ แล้วก็อยากเข้าแพทย์เราก็ต้องวางแผนให้ดีด้วยครับ ว่าเราจะ จัดการชีวิตตัวเองอย่างไรครับ